ถ้าอยาก จะลงสารแล้วกลั่นเองนะคะก็มาเช่าหม้อนะคะเช่าหม้อกับ ที่เขามีหม้อกลั่นอยู่แล้วนะคะมาเช่า กลั่นน้ำมัน ก็สวัสดีนะคะพบกันอีกครั้งนึงนะคะกับช่องป๊อบปี้วิถีชนบทนะคะวันนี้เราก็มานั่งคุยกันในสวนนะคะสวนกฤษณาของเรานะคะ มี FC ถามมานะคะว่าอยากทำไม้กฤษณานะคะอยากทำแบบกระตุ้นสารลงสารแบบนี้ค่ะแต่ไม่มีหม้อกลั่น ทำได้ไหมทำอย่างไร เรามีคำแนะนำนะคะ เกษตรกรท่านใดนะคะที่มีไม้นะคะอย่างเป็น100 ต้น200 ต้นขึ้นไปแบบนี้นะคะก็จะแนะนำว่า พอหลังจากที่คุณลงสารแล้วนะคะให้คุณไปเช่าหม้อเขานะคะมีหม้อที่เขาให้เช่าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ยิ่งถ้าเป็นเขตแถวบ้านของพวกเราเนี่ยที่อยู่อำเภอปราจันตคามนะคะ ก็จะมีโรงกลั่นหลายโรงเลยนะคะ เราก็มาเช่าเขานะคะเช่าเอานะคะไม่ต้องไปลงทุนสร้างโรงกลั่นเองนะคะไม่ต้องลงทุนหม้อเพราะว่าหม้อแต่ละหม้อนี่ ใช้ทุนเยอะเยอะมากนะคะ หม้ออย่างชุดหนึ่งก็อยู่ประมาณก็ตกร่วมๆเกือบ 50,000เหมือนกันนะคะรวมเบ็ดเสร็จนะคะ เพราะว่าเราไม่ใช่ว่าได้หม้อมาแล้วนะคะ ได้หม้อมาแล้วเราจะ เอามากลั่นน้ำมันได้เลยไม่ใช่นะคะไหนจะมีโรงเรือนนะคะไหนจะ พวกหลอดแก้วใช่ไหมคะไหนจะเตานะคะไหนจะจ้างคนมาทำนะคะค่าแรงค่าจ้าง ไหนจะมีระบบน้ำระบบไฟฟ้าอีกโหสารพัดอย่างเลยนะคะก็ หม้อหนึ่งนะคะแพงนะคะแนะนำว่าถ้าอยาก จะลงสารแล้วกลั่นเองนะคะก็มาเช่าหม้อนะคะเช่าหม้อกับ ที่เขามีหม้อกลั่นอยู่แล้วนะคะมาเช่า กลั่นน้ำมันเสร็จแล้วนะคะก็ ทางคุณก็นะคะ ทางเกษตรกรนะคะที่มาเช่าหม้อก็เอาน้ำมันไปขายเองนะคะ คุณก็แค่นำไม้บดแล้วนะคะมาลงหม้อกลั่นนะคะ หม้อกลั่นแล้วก็ต้องเฝ้าเองนะคะ ต้องเฝ้าเองหรือถ้าไม่เฝ้าเองก็จ้างนะคะจ้างคนเฝ้าเขาก็จะคิดอยู่ที่ ตกประมาณวันละ500นะคะ ก็เฝ้าทั้งวันทั้งคืนให้นะคะทีนี้ต้มครั้งหนึ่งก็ประมาณ4วันก็จะตกชุดหนึ่งก็เฉพาะค่าแรงเฝ้าถ้าเราไม่เฝ้าเองก็ตกอยู่ประมาณ 2,000 นะคะแล้วก็มีถ้าเราไม่เอาไม้เข้าหม้อเองก็ จ้างเขาเอาเข้าให้ก็เสียอีกประมาณหม้อละ30หรือถึง50บาทนะคะแล้วแต่เราจะจ้างนะคะทีนี้ ก็ในส่วนมากแล้วนะคะคนที่เขา มาต้มน้ำมันนะคะจะเฝ้ากันเองนะคะเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่ากลัวน้ำมันที่มากั่นในหม้อกลัวหายกลัวโดนขโมยนะคะ ก็มีนะคะ ก็โดนขโมยก็มีนะคะก็ต้องระวังเพราะว่าพวกนี้เป็นทองคำดำนะคะเป็นหลังจากที่ กลั่นน้ำมันแล้วนะคะเป็น มูลค่า มากนะคะเป็นของที่มีมูลค่ามากแต่ถ้าเป็นต้นดิบๆแบบเนี้ย ไม่ค่อยมีราคาไม่ค่อยมีมูลค่านะคะอย่างต้นเนี้ย ถ้าซื้อก็อยู่ที่ประมาณ500 บาทเองนะคะ แต่ถ้าเรามากั่นเป็นน้ำมันกั่นเองนะคะก็จะแพงขึ้นแต่ตรงนี้ถามว่าซื้อ500 บาทซื้อกับเกษตรกรที่ปลูกอ่ะเกษตรกรจะได้ดีนะคะเพราะว่าคนที่นำมากลั่นไหนจะเป็นค่าแรงถาก ตอนแรกค่าแรง นะคะค่าซื้อต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะแยะนะคะแล้วกว่าจะ เก็บเนื้อไม้ได้ก็1 ปีนะคะ1 ปีถ้าเรามาคูณกับกระทบกับมันก็คือ12 เดือนก็ตกนะคะคนที่ซื้อลงสารไว้ตกไม่กี่บาทเองนะคะ พอๆกับเราทำงานโรงงานเลยนะคะเพียงแต่ว่าเราอาศัยว่าเราทำเยอะๆนะคะหรือทำของเราเองแบบนั้นนะคะก็ ส่วนมากจะเหลือก็ประมาณว่า ค่าแรงตัวเองนะคะช่วงก่อนหน้านี้ก็ ราคาแพงกว่านี้ก็คืออยู่ที่ 3,000 3,800 3,200 3,200 ถึง 3,800 อันนั้นน่ะมีกำไรนะคะแต่มาณตอนนี้น่ะแทบจะหากำไรไม่ได้นะคะ ลองคิดดูนะคะว่าอยากจะสร้างโรงกลั่นเองหรือจะเช่าหม้อนะคะแต่ถ้า ให้แนะนำ ก็คือเช่าหม้อดีกว่านะคะเพราะอะไรหลังจากที่ถ้าเรามีไม้น้อยใช่ไหมคะถ้าเราเช่าหม้อถ้าเราทำหม้อเองถ้าเราทำหม้อเอง หลังจากที่ไม้เราหมด หม้อเราจะไปทำอะไรเราต้องคิดกลับไปด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างสมมุติว่าลง3หม้อ4หม้อนี่ก็เป็นเงินโอ้ร่วมแสนนะคะเป็นแสน นะคะหลักแสนเลยนะคะแล้วเราจะไปทำอะไร <laughs> ใส่ตะกร้าหาบขายเหรอแล้วใครเขาจะซื้อล่ะคะ อย่างของเราเห็นไหมเราถึงต้องปลูกไว้นะคะพอทำหม้อกลั่นแล้วก็ต้องปลูกไว้นะคะปลูกไว้ต่อเนื่องนะคะ พื้นที่เล็กๆน้อยๆที่พอ จะลงไม้ได้เราก็ลงนะคะเราก็ลงปีนึง 100 ต้น200 ต้นนะคะแล้วแต่ทำไหวนะคะบางทีก็ช่วงนี้ก็ไม้เราก็อยู่ประมาณสักน่าจะร่วมหมื่นต้นแล้วนะคะทีนี้ <laughs> เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะคะ <laughs> เริ่มจะไม่ไหวแล้วตอนนี้ก็ รดน้ำอยู่3 คนแล้วนะคะเพราะว่าใน1คนน่ะ จะดูแลสวนได้เต็มที่ก็ประมาณ3 ไร่เองนะคะถ้าเกินนั้นน่ะจะดูแลไม่ทั่วถึงนะคะ มันก็หนักอยู่เหมือนกันแต่ถ้าทำ3 ไร่จะพอดีเลยนะคะจะดูแลต้นไม้ได้แบบโตเร็วงามเร็วนะคะอย่างเนี่ยที่เราปลูกเนี่ย ถ้าบำรุงดินดีอะไรดีก็จะงามเร็วนะคะ ก็ลองไปคิดดูนะคะว่า จะทำโรงกลั่นเองหรือจะเช่าเลยนะคะแต่ถ้าให้เราแนะนำก็คือเช่านะคะ อย่างของเราถ้าช่วงไหนหม้อว่างเราก็ให้เช่านะคะแต่ช่วงนี้เรากลั่นอยู่นะคะ เราก็หม้อยังไม่ว่างแต่ก็มีบางโรงที่ว่างนะคะหรือว่าบางโรงที่เขาเปิดให้เช่าอย่างเดียวก็มีนะคะที่เขาไม่ได้ทำไม้แต่เขาลงหม้อให้สำหรับ ให้คนมากั่นนะคะมาเช่าหม้อกั่นอย่างเดียวก็มีนะคะ ก็เนี่ย ถ้า มีคำถามหรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะเดี๋ยวเราก็จะได้มานั่งคุยกันแบบนี้อีกนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะขอลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ล่ะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะ มีสาระอะไรดีๆเราก็จะมานั่งคุยกันมาตอบคำถามกันนะคะมาสนทนากันนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ